ตีเข้าไปฮะ ปั๊ปปี้ ไนแมนลงไว้ครับ แล้วก็โบกย้ำต่อเนี่ยฮะ มิติกสเน็กโชว์ไปด้านโนของแฮสเกตเรียบร้อยฮะ สกอร์เป็นหนึ่งต่อหนึ่ง เกมทางด้านของบอลตี้ลูนไปแล้วตอนนี้ครับผมจะตายครับยิงไปก็ไว้ต่ออีกทีครับ เอฟ เอ็น จี ไม่รอดครับเก็บบอลตี้ลูนไปก่อนตายฮะ ตีผ่านเข้าไป แล้วเก็บรีเจนเรชั่นของตีทิ้งไว้ฮะดูดาเมจมาได้หน่อยแอโร่ยัดหน้าไปจังหวะนี้ครับผมเรเซอร์ไม่รอดครับมาทำแมนโดนรุมไปสามครับดราก้อนไนท์มอฟฟิงแล้วก็มิราน่า เขาเสร็จแล้วก็เรดแบนสักสองฮะ เอาแมนเตอร์สไตล์ของเมดูซ่าแอโร่ยัดมาที่ยับซอผมมีดราก้อนไนท์ไล่นั่นเองครับและยับซอไม่รอดครับผม ออกผ่านมาครับ จับยกดึงไม้ใกล้ไนท์แมร์ก่อนแล้วตีฟรีครับปั๊ปเป้มีโดนอีกหนึ่งฮะ มีโดนอีกหนึ่งเรียบร้อยผมเจอเป็นแซฟเข้าไปสกอร์เป็นหกสาม ต่อไปผมชาโดว์ไซครับฝั่งด้านวันนี้โรลลิ่งเทอร์ชนเข้าย้ำต่อที่ตัวของชาโดว์ดิมอนเฟดโมชีเข้าไป แปะลงย้ำอีกทีครับผม เอ็ม เอ็น จี ไม่รอดครับยอมเนที่ครับของด้านซ้ายโซโลเข้าจี้ไปต่อที่นิโก้ นิโก้เบบี้ครับผมเจอดิสซามลงย้ำต่อ หันมาจะยิงครับนิโก้ ยิงคออัดลงไว้ดิสซามย้ำต่ออีกรอบอันนั้นพิมพ์ไซด์ไปที่ใส่ฮะ ยิงไปด้านเอสฟอร์บลิงย้อนมากรีดไปต่อจับผมเอ้าคนหนึ่งผมคนหนึ่งกรีดกับผมงงไปหมดแล้วแม่ตอนนี้สตันไปต่อ มานาหมดครับผมด้านนิชากรอบมานาหายไปแล้วปั๊มเป้ผมพยายามบอดี้บล็อกช่วยไว้บอดี้บล็อกช่วยไว้ผมแต่ยิงเนินมาต่อพิษมาทั้งหมดสกรีมเพนใส่เข้าไปนิชาปั๊มปี้ตายครับ จะเคลียร์ว่าดึงแคปสแต็กชาโดว์ไซด์มาที่นิชาครับ กระโดดมาซาซอสกรีมเพนครับผมมานาเยอะเหลือเกิน ยังเหลือๆป่าโซแคชเชอร์ใส่เข้าไว้ดูดาเมจไว้ก่อนผมเวฟฟอร์มใส่เข้าไปแล้วพาสเซอร์ฟิล์มแปะลงย้ำที่นกโกเบบี้โรลลิ่งเดอร์มาได้สวยครับใส่สวนเข้าจิ้มปาดไปที่สามไปสองครับอันนี้บีบไซด์ผลักมาทั้งแมนสกรีมเพนปั่นนั่นแล้วหลังผมจับยกครับเทเลกินิซีเอฟเอ็นจีตายส่วนเอสโก็ไม่รอดผมใจเข้าไปกลางดงฮะส่วนเข้าจิ้มย้ำต่อครับใส่ดับเบิลคิวของใส่ สกรีมเพนใส่นั่นใส่โซเข้าเข้าป่าไปแล้วโรลลิ่งทันเดอร์ฮะเกรดไปใส่โรลลิ่งครับผมยังพุ่งออกต่อได้ผมแล้วก็โค้งกลับมาชนไปที่เอสโฟครับผมใส่เต็มครับใส่ แฮนสเกตจะโดนชนหรือเปล่าสอดมาโคจี้ไปก็กระโดดหลบออกได้แฮนสเกตลีฟก็พยายามจะสู้ต่อพ่นเบรนไปไปไม่โดนครับส่วนนั้นเอฟจีตายสตันหยุดไว้ที่เบสเบนครับผมตีทาวเวอร์แตกไปก่อนครับแล้วตอนนี้ยังไงตัวลีฟโดนไล่ตามมาเวฟฟอร์มใส่เข้าไปเบนตายครับผมคิวลิสปีของนิโก้นิโก้เจอไอรอนสตอร์มยืนไหวหรือเปล่าส่วนด้านของฝั่งแฮนสเกตครับผม ไม่รอดฮะใส่ก็ตายครับ อาซาฟิลเปิดมาดาวเทลยัดลงต่อแอโร่อัดเข้าไปครับที่ตัวของมาทแมนแล้วอ้าวคลีป่ามาสตาร์ทยังไงครับเนี่ยโอ้โห มาทแมนจะรอดเปล่ารอดหรือไม่ ไม่รอดอีกทีเดียวอุ้ยเลือดเด้งมาเมจิกวานอีกทีหนึ่งรอดเฉยครับผมมาทแมนครับแต่ว่าปิงตามครับลิม เกือบไม่ได้ฆ่าแล้วมีวาร์ปดักครับใส่ สอนเข้าจิ้มไปต่อเซนที่ครับโปยดันมาต่ออีกทีก๊อปปี้สกิลไปเป็นบูไลชาโดครับ ยาซอ ฝั่งด้านลิมก็มีบลิงแล้วก็วาร์ปอยู่นะ ยังไงออสวอร์ดมองเห็นแวบๆทางด้านของปาเป้ผมโดนจับผมลงไว้แล้วก็โซแคชเชอร์สวอลเข้ามาต่อเปิดสโตนเกตไล่เลยครับผมทางด้านดิชาครับ ไล่ไปต่อที่ เอฟ เอ็น จี เอฟ เอ็น จี วิ่งถอยเอาชิลแคลสแปะมาต่ออีกทีปาเป้เดินเข้าหาผมแล้วก็ฉีดเฟดโบปิดที่นั่น เอฟ เอ็น จี ไปฮะยามซอ สิบห้าต่อแปดฮะ ด้านล่างนี้นิโก้ก็ได้สเปซฟาร์มอีกครั้งครับ จะขึ้นเป็นช็อตการก่อนนะอีชิโรเบต พาสมาเฟล ดูดไปต่อสตาร์ทดาวก็เทลอัดเข้าไว้สกิมโอเพนแอโร่ผ่านหลังไปมาเจอแอโร่โป่งเต็มครับแต่โรริ่งชนเข้าย้ำต่อที่ดาวก็ไนชนชนต่อเนื่องใช้วงแค่ไปจับผมช่วยก่อนปีกเล่นจับล็อกจากด้านหลังผมใส่ชาโดว์ดิมอนทางด้านของดาวก็ไนตายแล้วนี่ ตัวของปั๊ปปี้เป็นแซฟกินเลือดมาครับกรีนอัดเข้าไปย้ำอีกแล้วรอบผมนี่ก็ไปบี้จัดการแมนไปก่อนนี่ก็ไปบี้ก๊อปปี้ไซผมโดนอันดับที่ไซเรียบร้อยดับเบิลคิวของนิโก้ครับ ดับเบิลคิวตายไปสามครับ Secret ส่วนหน้าทีม เอ ครับตายไปหนึ่งเก็บตังค์ซื้อนั่นอีกกันสองครับแล้วก็มาปากบอลโดนจับยกหนึ่งเข้าไปเทเลกันซีครับใส่หนัก เอฟ เอ็น จี ตาย ดาวกันเดือดสันยันลงต่อเรียบร้อยหมดปั๊บเป้ตายผมเปิดมาสโตนเกตผมจ้องหน้ากันแข็งกันหมดครับตอนนี้โรลลิ่งทันเดอร์ตัดเข้าไปหุบช่วยไปก่อนครับ เอฟ เอ็น จี ทางด้านนี้ครับเคลือบตัวเองไว้ครับนิโกะนิโกะเจอครับใส่หนักจากเต็มเวฟฟอร์มออกไปได้หมดสวนมาเข้าจิ้มไปปลายขอบพอดีฮะตายไปครับนิโกะเบบี้กับลิม ด้านบนนี้พาซาฟิลเปิดไปครับรีเช็คกันต่อ นิโก้ครับจะเป็น บี เค บี ต่อเป็นทีมไฟโดนเปิดหรือเปล่านี่มาทำมาดาวก็เทลยัดไปและแอโร่ใส่เต็มโซแคชเชอร์เลือดยูเวนข้อซาซอมหย่อลงแล้วตายผมมาทำแมนโรลลิ่งทันเดอร์ปาดเข้ามาแล้วจับยกไปเทเลกริซิสมิราน่าจะรอดเปล่ามิลาน่าจะเป็นแซฟไปไม่รอดฮะ ด้านนี้ก็ยิงย้ำครับผมนิชายิงกวาดเข้าไปครับผมกรีนอัดเข้ามาผมดิสเปอร์ใส่นั่นปาเป้ผมทางด้านของไซครับบิงออกหนีไม่รอดอยู่ดีครับผมเปิดสโตนเกตไล่มาไม่มีใครมองได้ผมหนีหมดครับอาริอัน เอจีซอบีมาทอโรลลิ่งเดอร์มาครับ อ้อมผ่านมาต่อใส่หนักไปที่ชาโดดิมอนชาโดดิมอนตายไปก่อนควีนเพนซื้อเกิดมาดาวก็เทลยันลงไปไนแมนจับช่วยด้านของมาทำแมนไว้มาทำแมนครับกด บี เค บี ไม่ทันอีกแล้วฮะเจอแอโร่เข้าไปเต็มข้อผมนี่ก็เบบี้ครับโฉบเข้าไปเอาเอจิสเลยฮะ แล้วไซด์ผมซ้ำเข้าขึ้นไฮกราว โดนยิงเป้านิ่งกันไปแอโร่ครับยัดเน้นๆเรียบร้อยหมดใส่ตายฮะ ยี่สิบสี่ต่อสิบเจ็ดครับเงินสูสีกันเลย นิโกเบบี้เข้ามากลางครับผมยิงช็อตการใส่เข้าไปมีไนท์แมนหลบกระสุนหนึ่งสเต็ปครับเบนเซียนต่อเซียนแต่โดนดักเทลยัดลงย้ำต่อยิงเน้นๆเรียบร้อยไปครับปั๊ปปี้ตายฮะโอ้โห อาริอันเล่นใจเย็นครับผมค่อยๆเข้า โดนจับยกจากเอสฟอร์เข้าไปแหลมนะเลสฟอร์ได้จับผมช่วยไว้ต่ออีกระลอกดาวเดือดซันยันลงอีกครั้งครับใส่หน้าโลของนิชานิชามานาบอกครับดอกนี้ดูดาเมจยับไปกรีดิสเบิลมาต่อนิชาตายไปจนได้ผมเบสซื้อเกิดมาครับและนี่พาสเซอร์ฟิลปาดไปกับครับผมทางด้านมาทอแมน ฝั่งตัวของนิโก้ผมเสียจีสไปเวฟฟอร์มเข้าย้ำต่อนายแมนลงไว้ก๊อปปี้สกิลมาอีกระรอบผมส่วนปั๊ปเป้ผมได้แบ็กไปฮะ รูบิกก๊อปปี้แอตติบิวชิปไปนั่นเองอ้าวแล้วนี่โดนแอโร่ครับผมแบ็กโกใส่เวฟฟอร์มมาดักหน้าผมนิโก้เบบี้ทางด้านซ้ายเจอคำเสนจับล็อกไว้ไม่รอดครับผมเมกาคิวครับนิโก้เบบี้ ลูบิกโดนดาวเดือดซ้ายและแอโร่มายัดต่อหลับให้นั่นรูบิกครับผมแต่เจอช็อตการยิงตายดีพาเซอร์ฟิลปาดไปกับผมโรดี้เทเลอร์เข้ามาครับไซโคนก็หนีไว้ต่อครับชนเข้าไปที่เอสปอร์ตสโตนเกตเปิดมาชนที่ เอฟ เอ จี เอฟ เอ จี ตายผมโปรยดันไล่ตามต่อฝั่งดาวก็ในแล้วก็นี่ครับมีลาน่าถอยไปแล้วฮะ ด้านบนนี้รอโชว์ครับนิโก้เบบี้ ดาวก็เดี๋ยวยัดลงต่อที่นั่นเป็นเป็นเจอช็อตการไปแอโร่ยัดลงเต็มข้อผมที่ตัวของฝั่งเมดูซ่าเมดูซ่าแยกล่างผมยิงยัดต่อทีนิโก้เบบี้ครับผมเปิด บี เค บี ไปถอยหรือเปล่าก๊อปปี้สกิลดาวก็เทลผมรูบิกรอพิงสตาร์นะเบฟบอลถอยไปฮะ นิโก้เบบี้แล้วก็โดนไปครับผมดิลิงเกนย้ำมาก่อนลืมไปเลยว่ามีลิงเกนครับแอโร่ยังต่อที่ด้านแปงโกก๊อปปี้แปงโกพุ่งออกไปครับนิโก้ทางด้านซ้ายพุ่งตามหน่อยทีครับนิโก้เวฟฟอร์มหนีอีกแล้วผมหนีในหนียิงชนกันไปครับผมหยุดหนึ่งดิสเซเบิลไว้แล้วก็เคลื่อนมาต่อด้วยสิบเปอร์เซ็นต์ผมดิสลิงเกนย้ำต่ออีกทีจับโยกมาเทเล็กซิสพาสปาฟิลไปกับนิโก้เบบี้ตายจะได้ด้านหลังนี้โดนล้วงหรือเปล่านิโก้ซื้อเกิดมาผมจะล้มทางด้านเมดูซ่าเมดูซ่าไงต่อโดนโปรเทคไว้รอบทิศทางครับผมยิงกดเข้าไว้นะพิมพ์ไซปาเข้ามาต่อเมดูซ่ายิงยับยิงดูเลือดดูดไม่ไหวผมเจอนิโก้ยิงตายผมนั้นพิมพ์ไซฮะ ด้านล่างนี้คลิปดันมามาทำให้แมนต้องมาเคลียร์ย้ำก่อน ไม่มีบายแบ็คครับผมสำหรับทางด้านโอของเมดูซ่าผมบีบเข้ามาในมิดเลนครับอาริแอน แอโร่ผ่านมาแยกล่างฮะ หนึ่งสเต็ปครับผมจับยกไปเทเลกในซีสโปยดันมาต่อโรลลิ่งชนเข้าที่ดาวก็ไนโซนเกตเปิดมาฟรีกิฟย้ำต่อผมอ้าวมีจับผมจากชาโดดีมอนอีกแล้วเสียจังหวะสุดๆครับผมแต่ว่าดาวก็ไนยังไงต่อดาวเดือดซันยัดลงไป ทางด้านนิชาไม่มี บี เค บี ผมเจอกรีนดิสเบิลมาต่ออีกรอบผมลุมไปที่นิชานิชาตายผมอีกรอบครับแล้วตอนนี้ double kill ของนิโกเบบี้ก็โถมเข้ามาเยี่ยมยับยิงใส่เข้าไปที่มาทอมแมนมาทอมแมนแอโร่ครับผมโดนเข้าไปเต็มจากไฮสเคนยิงกดเข้าจากไฮกราวช็อตการอัดเข้าไปต่อที่ตัวไซเวฟฟอร์มดักหน้ามาผมฝั่งนี้ดาวเทลเบรนไฟยันต่อสกิลเพนยิงกดหัวไปครับผมเรียบร้อยมาทอมแมนด้านนี้แอโร่ไล่เข้ามาตามขอบตามโมกับเยฟซอถอยได้ป่าดาวเทลยันลงต่อเยฟซอตายครับ ตายสี่ครับทีม Secret ครับผม จะเป็นแมตช์แรกที่แพ้หรือเปล่าในรายการนี้ครับทีม Secret จ่อเข้าตรงกลางเอ็นกลาง Gaming ของผม จี จี ครับปั๊มปี้ต่อกันในเกมสามครับ Secret กับอาเลียน อู้
Radiant
นิโกเบบี้ แทงได้ดีครับดากอนไนฮะแล้วก็ไล่จับตายหน้าตัวของเรเซอร์ครับ ยังหนักหน่วงเลยฮะทีมอาเลียนทำให้เรเซอร์เนี่ย ไม่มีทางด้านตัวของ ไอเทมฮะมาทันตาม timing ครับผมหยุด timing ดาบทองของทีม Secret ได้ครับอาริอันไม่ผ่อนเกมให้ทางด้านทีม Secret ฟาร์มนะฮะ นี่แหละครับดากอนไน blink stun นะฮะ Shadow Blade stun มอร์เฟงก็อิทูเบครับมา burst damage หนักๆเวลาใครโดน skill หนักๆก็มี Shadow Demon หุบนะฮะ ซึ่ง save ได้เป็นอย่างดีครับผม ในขณะเดียวกันตัว support นะทีม Secret ก็ เร่งเลเวลช่วย save ไม่ทันนะฮะ แตกพ่ายไปฮะ